สวัสดีครับ มาพบกับผมกับช่อง เคโอบี Channel วันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆ มาแบ่งปันให้ สำหรับใคร ที่สามารถลงทะเบียนได้แล้วสำหรับโครงการคนละครึ่งของรัฐบาล ซึ่งในรอบนี้ก็เป็นรอบเก็บตก สำหรับรอบแรกก็เป็น น่าเสียดายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนได้แล้ว แต่ไม่ สามารถยืนยันตัวตนได้ ต้องให้เสียเวลาไปที่ธนาคารที่สาขา ก็ทำให้เสียเวลาเกิดความวุ่นวายกันหลายคน บางคนก็สละสิทธิ์ไป ก็เลยต้องมา <coughs> เป็นการเก็บตกรอบ2สำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งนี้นะครับ คลิปนี้ผมเลยอยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า ต้องยืนยันตัวตน โดยที่ไม่ต้องไปที่ธนาคารหรือสาขาก็มีนะครับผม สำหรับข้อมูลนี้ผมก็ได้มาจาก Twitter ของธนาคารกรุงไทยเอง เพื่อนๆก็ลองดูคลิปผมให้จบแล้วก็ ลองไปทำดูนะครับ เผื่อใครที่ ลงทะเบียนคนละครึ่งสำเร็จแล้วแต่ยังยืนยันตัวตนไม่ได้ วันนี้ก็จะมาแนะนำมาแบ่งปันให้ทำ ตามนี้ครับง่ายๆครับ โดยที่ไม่ต้องไปธนาคาร ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมกับช่อง เคโอบี Channel ก็จะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆให้ เพื่อนๆพี่ๆได้รับ ข้อมูลกัน ง่ายๆครับผม ก็เราก็เริ่ม ไปดูเลยครับ ขั้นตอนที่1ครับ อ๋อผมลืมไปครับ ก็ก่อนอื่นเราต้องทำการค้นหาก่อนนะครับว่า ตู้ ATM ที่สามารถยืนยันตัวตนได้มันอยู่ สาขาไหนบ้างครับ หรือ ให้มันใกล้ที่ที่เราอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการเข้าค้นหาโดยที่เข้าไปที่ Google Map ครับผม แล้วก็ เข้าไปพิมพ์คำว่า ATM กรุงไทยยืนยันตัวตน ครับผมมันก็ จะทำการค้นหาให้เราว่า ในระยะที่เราอยู่ มันมีอยู่ ที่สาขาไหนบ้างอันนี้ก็เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณเนี้ย ก็ตรงนี้ก็คือมันใกล้ที่สุดที่ผมอยู่ ประมาณ 6-7 โล 8 โล 9 โล อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็สามารถ ไปที่ที่ใกล้ที่สุดที่ว่าเราสามารถสะดวกไปได้นะครับ ซึ่งจะเป็นตู้ ATM ที่สามารถยืนยันตัวตนได้ ซึ่งจะเป็นตู้ สีเทานะครับ ไม่ใช่สีฟ้าเหมือนตู้ ATM กดเงินทั่วไปนะครับ หน้าตาตู้ ATM ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับผม หลังจากที่เราค้นหาแล้วไปที่ตู้ ATM แล้วอย่าลืมเอา พกบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องยืนยันตัวตนด้วย บัตรประชาชนของเรานะครับ ก็ไปเริ่มทำกันเลยครับ ข้อที่1ครับผม อันดับแรก เลือกไปที่เมนูยืนยันตัวตนโดยที่ ไม่ต้องใส่บัตรประชาชนเข้าไปใน ATM นะครับ แล้วก็ กดยืนยันครับผม พอเรากดยืนยันไปแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าจอมาประมาณนี้ครับ มันก็จะมีข้อต่างๆที่ให้เราอ่านแล้วก็ อ่านให้ครบถ้วนครับ เพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นครับ ซึ่งหน้านี้มันก็จะเป็นการ ให้เรากด ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน เราก็ กดเข้าไป ยืนยันครับ หรือว่าเราคือเจ้าของบัตรประชาชนตัวจริงครับ เราก็กดไป หลังจากที่เรายืนยัน การเป็นเจ้าของบัตรประชาชนแล้ว มันก็ จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งครับ อันนี้ ก็จะเป็นการ ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูล พิสูจน์ตัวตนของเราครับ เราก็กดไปที่ยินยอมได้เลยครับ คือมันจะ ถามเราว่าเราจะยินยอมให้ เปิดเผยข้อมูล กับทางธนาคารหรือเปล่า แล้วก็กดยินยอมไปครับ พอเรากดยินยอมเข้าไปแล้ว มันก็จะขึ้นมาอีกหน้าครับ ซึ่งมันแสดงเป็นรูปบัตรประชาชน มันจะบอกให้เราเสียบบัตรประชาชนของเราเข้าไปที่ช่อง เสียบ ATM ครับ ก็คือเราก็ต้องเอาบัตรประชาชนของเราเสียบเข้าไปเพื่อ ทางระบบเขาจะได้ตรวจสอบข้อมูลของเรา ตามบัตรประชาชนของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ หลังจากที่ระบบได้ตรวจสอบ ข้อมูลของเราตามบัตรประชาชนของเราแล้ว มันก็จะขึ้นมาหน้าอย่างนี้ นั่นแสดงว่า เราสามารถยืนยันตัวตนได้สำเร็จ เราก็ สามารถไปทำต่อดำเนินการต่อได้ กับแอปเป๋าตังเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เสร็จแล้วครับ แล้วก็เราก็เอาบัตรประชาชนของเราออกมาได้เลยครับผม แล้วก็เราไปทำที่เป๋าตังของเรา ก็แค่นี้ครับง่ายๆ ก็เพื่อนๆพี่ๆก็ลองทำดูนะครับ ถ้ายังยืนยันตัวตนไม่ได้ ลงทะเบียน ไม่ได้ ก็ข้อมูลนี้จริงเท็จแท้ยังไงก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ได้ข้อมูลมาจาก Twitter ของธนาคารกรุงไทยเองครับ ก็มาแบ่งปันข้อมูลดีๆกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่อง เคโอบี Channel เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะมีข้อมูลอะไรมาแบ่งปันกันครับผม ก็สวัสดีครับ